สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมารีวิวขนม My BURGER นะคะ จากเซเว่นค่ะ
ด้านนี้เป็นด้านหน้านะคะ
ด้านหลังเขาก็จะมีอุปกรณ์ภายในกล่องนะคะ เขาก็จะบอกไว้ให้
กล่องละสิบแปดบาทค่ะ มาแกะกันเลยนะคะ แกะตรงที่เขียนคำว่าเปิดค่ะ
เปิด ค่อยๆแกะนะ ค่อยๆ อุ้ย เดี๋ยว มีช็อกโกแลตนะคะ สองอัน
อัน แล้วก็มี
ท็อปปิ้ง ตัวตัดเวเฟอร์นะคะ แล้วก็แผ่นรองเสิร์ฟ แล้วก็สติกเกอร์ค่ะ
ก็ แล้วก็สตรอเบอรี
ซอส่สตรอเบอรี่ แล้วก็เวเฟอร์จ้ะ
เปิด ของที่อยู่ในซองนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลย ม
มีแผ่นีรองเสิ
เสิร์ฟ
ร์ฟ แต่ละกล่องนะคะ จะมีแผ่นรองเสิร์ฟลายไม่เหมือนกันค่ะ
จะ
มีอะไรมั้ง
ก็สติกเกอร์นี่
สติกเกอร์ไม่เหมือนกัน
ท็อปปิ้ง
แล้วก็ที่ตัดเวเฟอร์จ้ะ มาทำแฮมเบอร์เกอร์กันเลยนะคะ
นี่เลย ทำเลย
เดี๋ยวมาตัดเวเฟอร์กันเลยนะคะ ให้มันเป็นวงกลม
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
กดไปแรงๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะได้เป็นวงกลม
ของน้องฟิวได้
ค่อยๆดันออกมานะจ๊ะ ก็จะได้เป็นแผ่น
เย่ไปเลย
ตัดแผ่นต่อไปกันเลยนะคะ
อุ้ย
ทั้งหมดมีสามแผ่นนะคะ เดี๋ยวฟิล์มจะตัดแผ่นสุดท้ายค่ะ อันที่สาม เสร็จแล้วจ้ะ
โอ้โห
มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกตัดช็อกโกแลตก่อนเลยจ้ะ
อันนี้ของน้องเฟียนะคะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ เจือ บี เอ้ย บี บีบลงไปเลย
แผ่นแรกนะคะ บีบช็อกโกแลตไปก่อนเลย บีบตามใจชอบเลยนะคะ ของฟิล์มบีบเสร็จแล้ว ต่อไปเอาแผ่นนี้นะคะ ทับลงไปเลยจ้ะ เอาวางทับลงไปเลยนะคะ
ไปเลย กดกดกดอันนี้ของน้องเฟยนะคะแผ่นที่สองอู้เล่ จะเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เลย
จ้ะ ต่อไปก็ บิดหัวซอสอันนี้นะคะ แล้วก็บีบลงไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวนี้ เล่
บีบเสร็จแล้วจ้า แล้วก็เอาวอฟเฟิลทับลงไปเลยจ้ะ ทับเลย
ของน้องเฟยนะคะทำวอฟเฟิลไปแล้วนี่ เดี๋ยวน้องเฟยนะคะจะมาตกแต่งกันเลยค่ะ ทำเป่า ชุด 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 ของน้องเฟยนะคะมีตามีปากด้วย ต่อไปโรยท็อปปิ้ง เลย ชุด อืม อืมสวยอ่ะ
แล้วก็ต่อไปฟิล์มก็จะใส่ท็อปปิ้งจ้ะ
จะเลิก
กล่องนะคะจะทำแฮมเบอร์เกอร์ได้สองชุดนะคะ
ยกเสิร์ฟกันเลยค่ะ
จ้า
ได้เลย
สติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มจะมาแปะตรงถาดรองเสิร์ฟนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ น้องเฟยทำเสร็จแล้วค่ะเป็นแบบนี้เลย
ของฟิล์มเสร็จแล้วค่ะ น่ากินมากเลยจ้าแฮมเบอร์เกอร์ น่ากินมากเลยอ่ะ มาชิมกันเลยนะคะ อืม
อืม
อร่อยมากจ้ะ
อร่อย อร่อย
เพื่อนๆหาซื้อได้นะคะที่เซเว่นจ้ะ
ทำง่ายอร่อยด้วย
ขนม My BURGER นะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูได้นะคะที่เซเว่นนะคะ
กล่องละสิบแปดบาท
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย